ผมจะพามาดูกับน้ำยาโคตรเทพ เดี๋ยวผมพาไปดูแฟริ่งก่อนที่จะพ่นสเปรย์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะซิดเลย ส่วนอันนี้จะเข้ม เดี๋ยวลองดูกันนะ เห็นไหม อุ้ย ช่วยได้เยอะเลยนะ เนี่ยอันนี้คืออันที่ฉีดแล้วนะ ส่วนอันนี้ดูนะ ซิดๆนะ ผมให้ดูเลย นี่ไง ฉีดเลย แล้วมันหอมด้วย ดีขึ้นเยอะไหม ลองเช็ด เนี่ย ต่างเลยนะครับ ต่างจากเมื่อกี้เยอะมาก นะ อันนี้คือฝั่งที่ฉีดแล้วนะครับ อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ฉีด เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ เห็นไหม เห็นความต่างกันไหม เงาวิ่งสองข้าง โอ้ย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะครับ
เงาแค่ตอนฉีดว่า
โอ้ย เงายาว ดูรถพี่ดุลนี่เงาวิ่งแล้วเนี่ย นี่นะครับ ทีเด็ดเลย ซิดๆเลย เห็นไหม เห็นความต่างกันไหม มันเป็นสเปรย์เหมาะสำหรับ คนขี้เกียจที่แท้จริงเลยนะ เนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เห็นไหม เห็นไหม เฮีย โคตร Amazing สุดอย่างยอด ให้ดูนะเวลาเช็ด น้ำยาหาย แต่สียังเข้มเหมือนเดิมนะไม่หลุดนะ อันนี้คือรถผมนี่เก่าแบบเก่าไม่รู้จะเก่ายังไงแล้วนะเก่ามาก นี่ครับจากซิดเมื่อกี้ นี่เช็ดน้ำยาออกหมดแล้ว ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ลองยางนะ <coughs> เหี้ยเงาตาแตก นี่ เงาตาแตก โอ้ยกลับมาเหมือนใหม่นะครับสำหรับคนขี้เกียจนี่ถือว่าสุดยอด